ย่า กับปู่พ่อแม่แหกไปทำงานพ่อช่วยดูช่วยช่วยดู ช่วยดูแลเดียนะแล้วก็ส่ง ส่งส่งไปเรียนหนังสือ
เพียงภายนอกอาจยากที่จะมองเห็นถึงความผิดปกติที่ซ่อนอยู่ภายในเธอผู้นี้ Swanya เป็นหนึ่งในผู้บกพร่องทางสติปัญญาที่ถูกเรียกขานว่าออทิสติก
ตอนแรกเนี่ยคือคิดว่าลูกคงไม่เป็นอะไรไม่พูดแต่ว่าเราก็สังเกตการพัฒนาการของเขาว่าเอ๊ะรู้สึกว่าลูกของเราทำไมพูดช้าจังพ่อเรียกก็ไม่หันแม่เรียกก็ไม่หันทำไมชอบเล่นคนเดียวอะไรแบบนี้คุณหมอวิเคราะห์ออกมาเลยว่าเป็นออทิสติก ก็ตั้งสติอยู่นานนะนะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะก็มานั่งมองหน้าลูกไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องออทิสติกเนี่ยไม่มีเลย อันนี้โชคดีว่าอืมเราก็ไปตามที่คุณหมอนัดไปต้องไปฝึกการพัฒนาการของเขา
จากความรักการดูแลเอาใจใส่ด้วยใจที่เปิดกว้างและกล้ายอมรับความจริงของพ่อแม่ ทำให้ Swanya มีโอกาสเข้าไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกับผู้คนในสังคมมาตั้งแต่เด็กๆ
คือเด็กออทิสติกเนี่ยเขาจะไม่ชอบสนใจกับคนรอบข้างจะไม่มีเพื่อน เราก็ต้องพยายามหากิจกรรมให้เขาเนี่ยไปเข้าเล่นกับเพื่อนแต่เด็กของเรานะบางทีเนี่ยคืออยากจะเล่นด้วยแต่เล่นไม่เป็นเราก็เลยต้องเอ่อใช้จิตวิทยากับเด็กคนอื่นโดยที่ว่า เอ่อมาเล่นขายของกันนะอะไรแบบนี้โดยเอามาเล่นบ้านเราแล้วก็มีขนมล่อ
ก็จะมีที่ประทับอยู่หนึ่งที่ประทับครับ และในสมัยก่อนนะครับก่อนที่พระแก้วมรกตก็จะประรัชกาลที่แปดนะครับก็
เรียนคะ
รถเมล์สนุกไหมคะ
จะประทับอยู่ที่นี่นะครับ
สนุกค่ะ
ปัจจุบันนี้นะครับรัชกาลที่เก้าทรงย้ายประทับอยู่
อ่าแล้วเดียวมั่นใจไหมลูกทุกวันนี้ไป
มั่นใจ
ที่สวน
นั่ง
ค่ะ
จิตรลดารโหฐานครับ
รถเมล์ไปมั่นใจไหมคะ
มั่นใจค่ะ
ปัจจุบันนะครับในบรมมหาราชวังแห่งนี้นะครับก็จะมีพระแก้วมรกตนะครับประดิษฐานอยู่ที่
แล้วเดียชอบไหมคะนั่งรถเมล์ไปเนี่ย
ชอบค่ะ
นี่นะครับ
เคยไปเที่ยวจังหวัดนครปฐม และก็บางแสน เที่ยวบางแสนเล่นน้ำทะเล น้ำทะเลเปียกมากๆแล้วก็เล่นบานาน่าโบ๊ทนะคะ
เอออย่างบางทีเราพาไปทานข้าวหรือไปไหนแล้วแต่นี่นะฮะเราก็จะจะจะไปกันครอบครัวเนี่ยผมผมจะไม่ไปไหนคนเดียวเลยใช่ไหมล่ะผมเข้ากรุงเทพจะไปกันทั้งครอบครัวตลอด นะครับครอบครัวตลอดเพื่อเขารู้สึกว่าเออเขาอบอุ่นนะครับนะฮะมีมีมีพ่อแม่คอยดูแลเขาอะไรเขาอยู่อะไรเขาอยู่นะครับนะฮะ
การได้อยู่ร่วมและใช้ชีวิตกับเด็กทั่วๆไป ทำให้ Swanya สามารถก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตได้เช่นเดียวกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันอย่างไม่อายใคร
กิจกรรมวิชาเกมเมตาเลนะคะแล้วก็จะมีเกมปิดตา ปิดปิดตาตีหม้อนะคะจะเอาสาเอาสามหม้อนะคะแล้วก็เอา ผู้หญิงผู้หญิงปิดตาแล้วก็เอาไม้มาตีเลยค่ะให้ผู้ชายเหมาะเหมาะทางให้ว่าตรงไหนตรงไหนเนี่ยค่ะ
เขาจะเป็นคนที่
เงียบๆคุยน้อยครับแต่เขาก็มีเรื่องหลายๆเรื่องที่อยากเล่าถ้าเราเข้าใจเขาเขาก็สามารถเปิดใจเล่าให้เราฟังเขาจะเป็นคนที่ เข้ากับคนได้ง่ายแต่ก่อนที่เขาจะเข้ากับใครเนี่ย เราต้อง เข้าใจเขาก่อน เวลาจะนั่งเรียนตรงไหนก็แล้วแต่ให้เขาเรียนตามปกติอะครับแต่เวลามีการบ้านหรือว่าทำงานในชั่วโมงก็ให้เขาสอบถามได้ทำเองก่อนนะครับแล้วค่อย มาถามผม
เขาไม่ได้เข้าไปเรียนในมหาลัยอย่างเดียวแต่มันเป็นมหาลัยชีวิต มันได้เห็นชีวิตจริงๆของผู้คนคนปกติอะเพื่อนในวัยเดียวกันได้เรียนรู้กฎกติกามารยาทสังคม นะคะได้เห็นเพื่อนการพัฒนาการตรงเนี้ยในครอบครัวเราไม่มีแต่เขาได้ไปเจอของจริงเนี่ยเขาจะรู้ว่าเอออะไรที่มันจะต้องแก้สถานการณ์เฉพาะหน้าจะทำยังไงบางครั้งยอมรับนะคะว่าลูกเรียน <coughs> กลับมาแล้วเนี่ยบางทีเขาร้องไห้เราก็ต้องให้เขาร้องเพื่อให้เขารู้ว่า <coughs> อันเนี้ยมันเป็นปัญหาพอคุณเจอปัญหาแล้วคุณจะแก้ยังไง โดยที่พ่อแม่เนี่ยบางครั้งเราก็ต้องดูเขาอยู่ห่างๆไม่ต้องไปช่วยเขาหมด ให้เขาได้เรียนเรียนรู้ตนเอง
เล่นบาสก็ก็สนุกเฉยๆนะคะเข้าแข่งทั้งหมดประมาณจากปีสองปีสามปีสี่ค่ะ <laughs> โอ้ผมก็แพ้แพ้แล้วไม่เคยไม่เคยชนะเลยนะคะ
เห็นแม่เขาบอกว่าตอนเวลาเขาขึ้นรถเมล์เนี่ยเขายืนอยู่ข้างหน้า เวลารถเมล์เขาเบรกเนี่ยตัวเขาจะกระเด็นมาอยู่ข้างหลัง แล้วยืนอยู่ข้างหลังเวลาเบรกเขาจะกระเด็นไปข้างหน้าคือการทรงตัวเขาไม่มีทั้งแขนทั้งขาเขาจะไม่มีกำลังเดี๋ยวนี้เขาสามารถยืนทรงตัวได้ได้ดีขึ้นเยอะ เห็นแม่เขาบอกมานะว่าพา เดี๋ยวนี้ให้น้องเดียวขึ้นรถเมล์ไปกลับเอง
ด้วยความช่วยเหลือของพ่อแม่เพื่อนและคนรอบข้างอย่างเข้าใจ ส่งผลให้เด็กออทิสติกคนนี้สามารถคว้าปริญญาบัตรมาให้ทุกคนได้ชื่นชมสมความตั้งใจ
อยากจะเป็นบรรณารักษ์ค่ะห้องสมุดค่ะจะชอบอ่านหนังสือนะคะ
เขามีความหวังเราต้องช่วยสร้างความหวังหรือว่าสานฝันตรงนั้นอะให้เขาเป็นจริงถึงมันจะไม่สำเร็จ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เราก็ถือว่าเราได้ทำให้ดีที่สุดแต่ผลสุดท้ายออกมาก็คือได้ ดังหวังดังที่เขาตั้งใจแล้วก็ดีใจครับว่าที่เราเป็นส่วนหนึ่ง ที่ช่วยทำให้เขา ได้สิ่งที่เขาต้องการถึงมันจะเป็นสิ่งเล็กๆหรือความหวังเล็กๆที่คน ทั่วไปไม่เห็นความสำคัญก็ตามครับ
และอีกก้าวที่สำคัญ ที่รอท้าทายเธออยู่ข้างหน้านั่นคือการก้าวเข้าไปใช้ชีวิตจริงในสังคม ดังเช่นปุถุชนคนทั่วไป
น้องเดียเนี่ยตอนนี้ได้ไปเป็นช่วยทำงานอยู่ที่สมาคมตาบอดห้องสมุดสมาคมคนตาบอด
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มิถุนา จะจะให้จะให้ทำ จัดซีดีจากนั้นไปหามาทางนิยายขายนิยายจีนแล้วก็ การนวดสมุนไพร ไพ่ยิปซีจิตวิทยาวรรณกรรมเยาวชนนะคะแล้วก็แล้วก็รับโทรศัพท์เรื่องเรื่องสมาชิกส่งไปรษณีย์นะคะ
คือมอบหมายให้อีกงานหนึ่งก็คือ งานบริการสมาชิก คือห้องสมุดที่เนี่ยค่ะก็คือจะมีสมาชิกคนตาบอดเข้ามาขอยืมหนังสือ ซึ่งสมาชิกบางท่านน่ะเขาก็จะอ่านเบรลไม่ได้ ค่ะเออสมาชิกท่านไหนที่อ่านเบรลไม่ได้พี่ก็จะให้น้องเดียช่วยอ่านช่วยเลือกหนังสือให้เขา
สิ่งสำคัญเลยเราพัฒนามาได้ถึงขนาดนี้ พ่อแม่เนี่ยก็ต้องเอ่อล้มหายตายจากไปแต่เด็กของเราเนี่ยก็ต้องอยู่ได้ด้วยลำแข้งของตัวเองโดยไม่เป็นภาระต่อสังคมและคนรอบข้างถ้าเขามีงานทำเนี่ยเขาก็ยังภูมิใจว่าเออเขาก็ยัง มีศักดิ์ศรีนะว่าเขาทำงานได้เขาช่วยเหลือตัวเองได้ตรงนี้ค่ะ
ด้วยความกล้าหาญกล้ายอมรับความจริงของครอบครัวต้นกล้า ครอบครัว Puninanon ด้วยความเข้าใจและยอมรับในสิ่งที่เธอเป็นจากคนรอบข้างและสังคม วันนี้ Swanya เด็กสาวที่ถูกมองว่าเป็นบุคคลออทิสติก สามารถก้าวพ้นความบกพร่องทางสติปัญญา เข้าอยู่ร่วมกับทุกคนในสังคมได้อย่างปกติสุข สมดังหวังของบุพการี ที่ทุ่มเทความรักความห่วงใยด้วยความเข้าใจอย่างแท้จริง และคงไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป หากเราจะเห็นคนพิการก้าวมาเคียงบ่าเคียงไหล่ ร่วมกันพัฒนาสังคมและประเทศชาติไปพร้อมๆกับเราทุกคน เฉกเช่น Swanya Puninanon
สิ่งสำคัญเลย เราต้องใช้ความอบอุ่นความอบอุ่นในครอบครัวเนี่ยจะเป็นยาชิ้นเอกเลยที่ว่าจะทำให้เขาเนี่ยมีความพัฒนาการได้ดีขึ้น
ผมเคยได้ยินเขาพูดอยู่คำว่าเขาจะต้องเรียนจบเพื่อเอาปริญญามาให้คุณพ่อให้ได้ผมฟังแล้วผมก็มีความสุขของคนเป็นพ่อหรอกครับว่าก็ปลื้มใจแล้วก็ภูมิใจถึงว่าเขาจะเป็นเด็กที่ก็ตามแต่เขาก็มีความมุ่งมั่นในหัวใจนะครับที่จะทำทุกอย่างให้จบเพื่อให้เขาต้องการพิสูจน์ให้เห็นได้ว่าเขาเองก็มีศักยภาพไม่ด้อยกว่าเด็กทั่วๆไป